นะฮะเข้าสู่กิจกรรมของเราดีกว่า
ครับผมครับ เนี่ย
ได้เลย เรามี mission ให้ทำ
ได้เลยครับ ครับป๊อปคอร์นกับหัวใจอีกแล้วเหรอครับ
ไม่ ตอนแรกเราก็กะจะเล่นเกมซ้ำแหละแต่ว่าโอ้เมื่อกี้เขายกมือ เอ้า มาครั้งที่แล้วกันเยอะอยู่เหมือนกัน ไม่กล้าเลยเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเรา
เอาอีกแล้วผมผมเห็นแล้ว ผมแอบเห็นแล้วสไตล์เดิมเลยผมดูแล้วไม่เป็นไรครับ เราความรู้รอบตัวเราเยอะขึ้นแล้วตอนนี้
ไม่ ก็คือก่อนมาอยู่ไปนั่งอ่านมาแล้วใช่ไหมแผนที่โลกสถานที่สำคัญ
อ๋ออย่า
อ่าแต่
ครับผม ก็
แล้ววันนี้เขาบอกผมว่าเออเขาจะไม่อธิบายกฎอีกรอบ ดังนั้นเราต้องใช้กฎจากครั้งที่แล้ว
กดจากครั้งที่แล้วใช่ไหมฮะ
ใช่ครับผมก็คือ
ครับ ก็คือ
เราจะลอกกันหรือเปล่าผมก็ยังไม่แน่ใจเหมือนกัน
อ่
ครับ
เพราะเขา
า
นั่นคือสิ่งที่ผมได้รับบีบมา
แต่พี่อยากจะบอกว่าทีม
อืม
SF ของเราเนี่ยก็ทำกันบ้านเพราะน้องสองคนเคยมากันแล้ว
ครับ
เราก็เลยเปลี่ยนเกมใหม่
ให้มันยากให้มันง่ายกว่าเดิม
อ่ะ
ยากกว่าเดิม
ที่ Pond Phuwin ไม่เคยเล่น
อ๋อครับ
อ่าไม่เคยเล่นแน่นอน
พี่ไม่คิดว่ายังไม่เคยเล่นนะพี่ว่า
หรอ
นะฮะ
พี่ก็ยังไม่เคยเล่นแต่คือสไตล์มันแบบมันบางอันมาอาจจะคล้ายเกมเดิมแต่ว่าคำถามเปลี่ยน
หรอจริงเหรอ อ่
ใช่เพราะว่าอ่ะเรา
อ่า
า
คือ Mission Impossible ไง
เป็นหมวดความรู้ใหม่
เออ มันก็ต้องแบบใช้สมองตรรกะในการคำนวณความคิดอะไรนิดนึงนะฮะ เกมนี้ชื่อว่าเกมใบ้หมวดหมู่ฮะ
ไม่หมด
อ่ะอุ๊ย
ใบหมวด
อ่า
แต่ตอนแรกเดี๋ยวเราจะ
หมู่ก็คือ
test ก่อนว่าเขาพร้อมสำหรับการเล่น
จะ test ก่อน
mission แบบเป็นทีมเดียวกันแล้วหรือยังอ่
อ๋อ โอเค โอเค โอเค
ครับ
า
อ่ะ การเล่นจะเป็นแบบนี้ครับ ซึ่งทีมงานของเราเนี่ยเดี๋ยวจะเปิดเพลงธีมของ Mission Impossible ขึ้นมานะครับ เราจะให้รู้ว่าน้องสองคนเนี่ยสามารถสื่อสารกันเข้าใจขนาดไหนนะครับ มันจะเล่นแบบนี้ครับ อ่ะพี่มิ้นกับผมสื่อทำให้ดูครับ
อ่ะ พี่มินกับพี่แคนทำให้ดู
อ่ะ เริ่มต้นจะหันหลังนี้นะฮะ
Mission Impossible ถ้าปืนนะ
อย่างนี้นะ แล้วเสร็จปุ๊บ พอเพลงเนี่ยเริ่มขึ้น ตึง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 เราจะให้
อ่า แล้วเราก็จะสั่งคำว่า
เดินปุ๊บเสร็จปุ๊บ ทุกคนจะสั่ง action พอ
action
action ปุ๊บเนี่ย น้องๆจะต้องตัดสินใจว่าจะถือปืนหันไปข้างขวา หรือว่าข้างซ้าย
อ๋อครับ
ถ้าจะได้คะแนนต้องหันมาปะกันอย่างนี้หนึ่งสองสามเฮ้ย อ่า
เฮ้ย นี่คือไม่ได้ซ้อมกันก่อนนะ อ่า
นึกออกปะนึกออกปะ
โอเค
อ่า
ครับผม
เราจะให้ทั้งหมดสามครั้ง
ต้องทำให้ได้สองในสาม
ต้องทำให้ได้สองในสามหมายความว่าน้องจะพลาดไม่ตรงกันได้แค่ครั้งเดียว คือถ้าเกิดหันหน้ามาแล้วไม่เจอกันถือว่าพลาด เอาแล้ว เอาแล้ว
คิดว่าจะตรงกันบ้างไหม
มั่นใจป่ะปอน
สาธุ
อันนี้ดวงล้วนๆเลยครับ
เฮ้ย
ดวงล้วนๆอันเนี้ยต้องรู้แล้วว่าจะหันตรงกันเปล่า
เฮ้ยเราต้องเราต้องเชื่อใจกัน
อ่าโอเค โอเค
เออเราต้องสิงกัน
โอเค
โอเค
ตอนแรกชิดกันนะครับ แล้วพอเพลงขึ้นค่อยๆเดินออกไป แล้วเดี๋ยวพี่แขกจะสั่ง action ค่อยหันนะครับ
ครับ
โอเคอยู่ตรง
โอเค
ได้
กลางได้ครับเชิญเลยฮะ
เฮ้ยเคยได้เราซิงกันมาหลายซีนแล้ว
ได้เลยครับ
อันนี้เราก็ทำได้
จริง โอเคเลย
อืมคิดว่าจะตรงกันบ้างไหมคะ
ตรงไหมแฟนคลับดูไม่มั่นใจนะ
ตรงเหรอ
ชอบความแบบตอบแบบไม่มั่นใจอะ
คิดว่าสองหนุ่มทำได้ไหมฮะ
แบบไม่มีความมั่นใจในพวกผมสองคนเลย
ได้อืม โอเค
ได้หรอ
เออ
ได้นะ
แฟนคลับมั่นใจนะ Pond Phuwin คิดว่าทำได้ไหมฮะ
ได้ครับ
โอเค
ได้ครับ
มันแบบไม่มีได้ได้นะ ได้โอเค
ได้ได้ครับผม โอ้โห
อ่ะมา
จังหวะนี้นะ
ขอเพลงธีมครับ
ตึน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 
ตัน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 
อ๋อคือพวกผมต้องร้องเองเหรอครับ
รอรอ
ไม่ไม่ แต่เพลง
อ่ะมาแล้วมาแล้ว
อ๋ออ๋อ
มามามา
เมื่อกี้รอรอใส่แผ่นซีดี
นี่เริ่มแล้วครับ
อ่าค่อยๆเดินออกได้เลย
อ๋อเริ่มแล้ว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 
Action เฮ้ย
ได้อยู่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 
นี่โอ้โหโอเคอันนี้คือได้ได้ได้หนึ่งคะแนน
ใช
อันนี้หนึ่งคะแนน่ เฮ้ยตรงว่ะ ตรงอยู่ตรงอยู่
ได้อยู่ได้อยู่
ได้อยู่นะ
ได้อยู่นะได้อยู่นะ
ลองลองลอง
โอเค ถือว่าได้อยู่ฮะ
เราต้อง
round two
มันมีสามรอบเราโอเคเรา
สามรอบ
อันนี้คือไม่ได้ใบ้กันอยู่ใช่ไหมสองคนเนี้ย
เราค่อย
โอเค
อันนี้แหละจะยาก
เดินได้ครับ action
เอ๊ะ
อันนี้อันนี้คือได้ใช่ไหม
หรือว่าเขาจะหันข้างเดิมตลอดแล้วเขาก็ชนะเลยป่ะ
ผมกำลัง นั่นน่ะสิ
แต่นี่มันก็ได้สองในสามแล้วนะ
แต่ แต่ที่ผมกำลังคิดอยู่คือแฟนคลับเขาเข้าใจที่เราเล่นได้ไหมอะ
ทุกคนเข้าใจใช่ไหมคะ
เมื่อเมื่อ
อ๋อเข้าใจ
เมื่อเมื่อกี้เมื่อกี้ตอนได้เขาดีใจอะไรรู้ป่ะ
เข้าใจไหมครับ
ดีไหม
เอ่อ Do you understand ไม่รู้กัน
โอเค งั้นนี่แสดงว่าตรงกันถือว่า
โอเค
warm up สำเร็จนะคะ เดี๋ยวไปเล่นเกมกันเลยดีกว่า มา
มาโอเค
ได้ครับอ๋อ
โอเค
เมื่อกี้ผมสองรอบ
ใช่ครับ
warm
อ๋อ
เออคือจริงๆจะให้สามรอบไงแต่น้องดันหันตรงกันไปแล้วไง
ได้ได้สองในสามไปแล้ว
โอเคครับ
โอเคค่ะ
เออโอเคเหมือนกับเราชนะเกมแบบงงๆอะพี่ก็งงด้วย เออ แต่ต่อไปเกมเนี้ยยากคืออะไรครับ อย่างที่บอกว่าเกมเนี้ยเป็นเกมหมวดหมู่นะครับ น้องสองคนเนี่ยจะไม่ได้แข่งขันกันแต่ว่าต้องช่วยกัน
ครับ
เราจะมีหมวดหมู่ทั้งหมด 10 หมวดหมู่ใช่ไหมฮะ อ่า ซึ่งเราจะแบ่งครึ่งคนละห้าคนหนึ่งใบห้าอีกคนหนึ่งก็ต้องต่อห้าสลับกัน
ครับผม ครับ
ต้องรวมกันแล้วเนี่ยถูกต้องได้คะแนนนะครับ8
แปดในสิบ
เต็ม 10อ่า8ใน 10 นะฮะ
โห ใส่เป็นสิบเลยเหรอ
ซึ่งการเล่นใบหมวดหมู่มันจะเป็นแบบนี้ครับ
สบาย
สมมุติสมมุติ พี่มิ้นเป็นคนใบอ่ะพี่พี่มิ้นพี่มิ้นลอง
อ่าโอเคสมมติว่าพี่มินได้แบบคำมานะคะแล้วก็บอกว่า
อ่ะพี่มิ้น เออ
คาราเมล corn cheese original
ป๊อปคอร์น
ปาปริก้า
ไม่ไม่ต้องต่อรสแต่ว่าต้องแบบทายว่าคำแบบที่แบบพี่มินใบ้ไป
นึกออกไหมนึกออกไหม มันคือหมวดหมู่อะไรอย่างพี่มิ้นใบมาอ๋อเนี่ยป๊อปคอร์น
หมวดอะไร อ่าเข้าใจไหมเข้าใจ พี่ปอนเข้าใจไหม
ก็ต้องลองเล่นครับ
เออ
หรือว่าเราควรยกตัวอย่างอีกอันหนึ่ง
เออ อ่ะเรายกตัวอย่างเรายกตัวอย่าง
อ๋อมอเตอร์ไซค์
เออ
ตุ๊กตุ๊ก
เออ
รถยนต์
เออ
รถเมล์
ยานพาหนะอย่าง
พาหนะเดินทางยาวพาหนะ เอออะไรอย่างเงี้ย
อ่า
เฮ้ย
เออ
โอเค โอเค
เขาได้ เขาอย่างไรเขาได้ว่าผมเพราะเมื่อกี้ผมจะตอบเรือ
คือภูวินอ่ะจะต่อ แต่ว่าจริงแล้วต้องทายหมวดคำอ่า
ใช่ อ๋อทายหมวดหมู่โอเคได้
โอเค
โอเคไหมทุกคนเข้าใจนะคะ
เข้าใจนะครับ ซึ่งการแข่งขันวันเนี้ยเราแบ่งครึ่งใช่ไหมคนละห้าพี่มิ้นมีเวลากำหนดไหมครับกำหนดเวลาไหม
อืม
สองนาที
สองนาทีเหมือนเดิม ได้ค่ะ ต่อรอบโอเค
อ่ะสองนาที โอเค ใครจะเป็นคนเริ่มใบ้ก่อนครับ
ผมดีกว่า
อ่ะงั้นปอนอยู่ฝั่งนู้นเลยครับภูวินมาฝั่งนี้ครับ
อ่ะอืม ทำไมทำไมเขามีความมั่นใจ
อ้าวปอนปอนไปฝั่งนู้นครับภูวินมาฝั่งนี้ครับ
อ๋อครับ
เหมือนเราเหมือนโดนแบบทรมาจากครั้งที่แล้วมา แล้ววันนี้คือ
แล้ว
ซึ่ง
มาโดนบททดสอบอีกรอบ
เปิดก่อนด้วยนะ
ซึ่งเกมเนี้ยพี่ว่ายากกว่ารอบแล้ว
โอเค
เนาะ
ก็คือสมมติผมอ่านคำเสร็จแล้ว
ครับ
ผมก็จะต้องแบบใบอะไรที่มันคล้องจองกันนี้ใช่ไหม
ใช่ใช่ที่อยู่เนี่ยอ่ะ
โอ้โหตายแล้ว
ที่มันสอดคล้องไม่ใช่ของจองนะ
โอเคโอเคได้อยู่
โอเคนะ
โอเคนะ
ครับ
โอเค
โอ้ยโหยากอยู่นะเนี่ย
ปอรู้ไหมว่าอะไรอยู่ในนี้บ้าง
รู้รู้อยู่ครับ
โอเค
โอเค
ครับ ต้องใบต้องต้องใบเป็นเป็นเป็นประโยคได้ไหมหรือว่าต้องใบเป็น
มั่นใจหน่อย มั่นใจหน่อย
ไม่
ก็เอาชื่อสัตว์อะไรเงี้ยไปเลย
ไปเรื่อยๆได้เลย
ชื่อสัตว์ได้เลยใช่
เออ
อ่า
ไหม
เออเออ
เอาเดี๋ยวต้องไปบอกเขาแล้วว่าเนี่ยมันเป็นหมวดสัตว์ <laughs> สองคนเนี้ย
ไม่ใช่สัตว์ไม่ใช่สัตว์ไม่ใช่ไม่เดี๋ยวเดี๋ยวเขารู้อยู่แล้ว
หรอ
เออ
ไม่รู้หรอกรู้ตอนที่บอกนั่นแหละ
อ่ะโอเคโอเคถือว่าตอนนี้ปอนเข้าใจละ ถ้าเข้าใจแล้วจับเวลานะ
ครับ
โอเค
หนึ่งสองสามเริ่ม
ไป
สัตว์ครับ
ยัง
ครับ มาอ่าปลาโลมาฮะ
ครับ สัตว์น้
อันนี้คือผมพูดต่อได้ไหม
ต่อได้เลยต่อได้
ก็ตอบไปได้
ขยาย
เลยต่อได้เลย
เลยไม่แต่ว่า
ความได้ปะ
ไม่ไม่ไม่หลาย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 ตัวได้
โอเคครับอ่าลิงครับ
ำ สัตว์เลี้ยงลูกด้วยนม
เฮ้ย
เฮ้ยรู้ได้ไงอะ
ถูก อ่ะต่อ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 
มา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 
ส้มครับ ส้ม
ผลไม้
สับปะรด
ผลไม้
ส้มสับปะรดมะนาว
ผลไม้เปรี้ยว
เออ ใช่เดียวนะ
ถูกนะฮะ
ครับ
โอเค
แมนยูลิเวอร์พูลเชลซี
ทีมบอล
ถูกครับ
ครับ โอ้โหอ่าไฮโดรเจน ลิเธียม โพแทสเซียม
ธาตุ
เขาเรียกว่าอะไร
แร่ธาตุ
มีอะไรคำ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 ลง
มีเยอะๆเลยมีเยอะๆเลย แบบเวลาดูแบบว่าหนึ่งลิเธียมเอ้ยไม่ใช่สามลิเธียม
เยอะ
ตารางธาตุ
ๆเออ
ถูก
ไลแคนไลแคน
วง
ไลแคนอ่า
วงบอยแบนด์วงไอดอล
บอยแบนด์บอย บอยแบนด์ไทยแลนด์4EVE ATLAS
บอยแบนด์ไทยแลนด์4EVE ฮะ วง T-Pop
เออ ใช่
T-Pop ถูกครับอ่ะครบยังไง
ถูก ฮะ
ของของผมงานหนักแล้วเนี่ย
ครบแล้วเหรอ ครบแล้วค่ะ
อ่ะได้ปรบมือครับ
แล้วเดี๋ยวขอขอเมื่อกี้การที่คุณพูดคำว่า วงไทยแลนด์บอยแบนด์แล้วต่อด้วยคำว่า4EVE เนี่ย มันงงเหมือนกันนะ
บอกพี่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 มิ้นบอกว่า4EVE ก็เลยตอบตาม
อ่ะ ใช้เวลาไปทั้งหมดครับหนึ่งนาทีหกวินาทีโร
โอ้
อ่าโอเค
มือ
ย ไม่ธรรมดา
โอ้โหคราวก่อนคือยากมากเลยคราวก่อนยากกว่านี้คราวก่อนยาก
เดี๋ยวรอไปตอบก่อน
จริงเหรอ
เอาเราไปตอบ
แล้วเดี๋ยวค่อย
ยังยัง
โอเค
มาบอก
ยังยัง
โอเค
เมื่อกี้เราเพิ่งเราเพิ่งใบ้ยังไม่ได้ตอบ
ครั้งที่แล้วอ่ะ มันยากตอนตอบปะของปอนอ่ะ
โอ้โหผมยากทั้งสองอย่างเลยครับ
โอเค
ทั้งไปทั้งตอบเลยฮะ
ถ้า
งั้นพี่บูมินมาใบ
ถ้า ถ้ารอบเนี้ย เรา set standard มันลงอะครั้งต่อไปอะเกมมันก็จะง่ายกว่านี้
อ๋อ ก็คือ
เออ
ไม่อย่าเลย
ผมแก้ผมแก้มันตอบไม่ได้ดีไหมเพราะคราวก่อนมาอีกก็จะง่ายขึ้นอย่างนี้ป่ะ
เออคราวหลังมา
ไม่แต่ว่าคลิปโซเชียลก็ตึมเลยนะ
คลิปอันแรกภูเขาพนมรุ้งของผมมาไม่เป็นไรครับ
เออ เอ๊ะแต่คิดไปคิดมา ถ้าเราทำแบบนี้มันจะมีคราวหลังไหมเนี่ย
เฮ้ยต้องมีอยู่แล้วใช่ไหมครับสไปเดอร์แมนภาคสองไงที่เรา
โอ้จำแม่นเหรอจำแม่นมาก อ่ะโอเคภูมินมาด้านนี้ครับ
มานี่
อ่ะลองดูลองดูลองเล่นดูลองเล่นดูมา
โอเค อ่า
อ่ะ พี่ภูวินมาใบ้ครับโอเค
อ่ะเดี๋ยวเราอยู่ฝั่ง
เอาจริงอ่ะลุ้นเหมือนกันนะพี่ปอนอ่ะ
ไปกับปอนดิ
พี่คอยมาให้กำลังใจผมดีกว่า
โอเค มา
โอเค ถ้าพร้อมแล้วหนึ่งสองสาม
จับเวลาครับ
กรุงเทพโตเกียวโซล
เมืองหลวง
เออถูก
เออโอ้ย
เอ่อคอมคอมพิวเตอร์
โอ้ยขนาดนั้นเลยเหรอ
โทรศัพท์ หูฟัง
ไอทีไหม
เขาเรียกว่าอะไรเขาเรียกว่าอะไร
เอาแท็บเล็ตอิเล็กทรอนิกส์เหรอ
เอ่อ
เครื่องมืออิเล็กทรอนิกส์
พวกนั้นอะพวกนั้นอะมีคำว่าไอที
อ่าไอกันไออ่าอุปกรณ์ไอทีเหรอ
เออ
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 ไม่รู้ได้ไงอ่ะ
เออ Pond Phuwin จุงดังติน
จอยจอยระดาเหรอ
ติวไม่ใช่ เออพี่ซิง
นักแสดง
พี่ไบร์ทนักแสดง
นักนักแสดงอะไร
นักแสดง GMMTV
เออ
โอ้โห
บิตคอยโดชคอย
โอ้ตายแล้วคริปโต
Ethereum
หุ้นนะคริปโต
เขาเรียกว่าอะไรคริปโตอะไร
ชื่อเต็มคืออะไรชื่อเต็มคืออะไร
คริปโตเคอเรนซีเหรอ
เออ
โอ้โห ไม่ได้ง่ายนะนะ
คุณพยนต์เธอกับฉันกับฉัน เอ่อแฟนฉัน
ภาพยนตร์ หนังภาพยนตร์
เออ ภาพยนตร์อะไร
ภาพยนตร์ SF Cinema
เออเออ
อะไรครับ
เอา
ภาพยนตร์ไทย
เออ
อ๋อหนังไทย หนังไทย
คือยังไงไม่รู้อะรู้แต่ว่ากูตอบไปสามข้อแล้วอะ
ช่วยน้องอีกแล้วใช่ไหม
สามข้ออยู่ก็พูดออกมาเลย
เป็นเป็นเป็นคนคอยไกด์ไงเป็นอยู่นะ
คอยไกด์คอยไกด์คอยไกด์เออ
เฮ้ย เร็วมากอะแตกต่างกับครั้งที่แล้วสุด
เฮ้ยรอบนี้เราได้เยอะนะ รอบนี้อย่างน้อยเราตอบได้หมดนะ
มีมีคนช่วยครับนี่มีคนช่วย
ๆ ทำเวลาไปเพียงหนึ่งนาทีห้าวินาทีเองนะคะ
อ่ะปรบมืออ่ะถือว่าสองหนุ่ม
นี่เป็นการตบมือที่ไม่ค่อยจริงใจเท่าไหร่
เป็นเป็น feel เหมือนเป็น feel เหมือนให้กำลังใจปลอบใจ
อ่ะสองหนุ่มตรงกลางเลยครับมาเลยฮะ
ครับ
แต่เก่งขึ้นเก่งขึ้นเก่งขึ้น
ทำไมรู้สึกว่าเกมที่เราเตรียมมาน้องๆผ่านได้ง่ายมากเลยอะ
นี่ พี่ว่าอาจจะง่ายไป
เนาะใช่ไหมเกมต่อไปอาจจะยากขึ้นหน่อย
ใช่
เกมใบ้เหมือนกัน แต่ว่าเป็นการใบ้เกี่ยวกับเพลงครับ มันจะมีเมโลดี้ที่เข้ามาเกี่ยวข้องแล้วนะฮะน้องๆน่าจะเคยเห็นเวลาเขาใบ้เพลงกันว่าเอ๊ะเพลงนี้เพลงอะไรเนี่ยเขาชอบใช้คำว่า e ใช่ป่ะ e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  แล้วก็ให้ทายเพลงเคยเห็นไหมแต่ด้วยความที่นี่เป็น Mission Impossible ทางทีมงาน SF ประชุมกันมากว่า
ครับ
5 ชั่วโมง
ครับ
ได้คำนี้ออกมา
ครับ
เราจะเปลี่ยนจากคำว่า e เป็นคำว่า ตึงเออ
ครับ
ตึงตึงเพราะมันมาจากตึง
ตึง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 โอ้ยตายแล้ว
ตึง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 อ่า
อ๋อมา มาจากอ่า
อ่า อย่างเช่น อย่างเช่น ยกตัวอย่างเพลงอะไรดีอะเพลงอะไรดีนะ ช้างเพลงช้าง ตึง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 
ยากอยู่นะ
ตึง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 อ่า
พอเราพอเราจะไป ทาง Mission
ประมาณนี้ประมาณนี้ กติกาง่ายมากครับ มีทั้งหมด 10 เพลงนะฮะแบ่งคนละครึ่งเหมือนเดิมนะฮะ
ครับ
ผัดกันใบ้ผัดกันตอบนะครับ
โอ้ยผมว่าเกมทายเพลงนี้น่าจะง่าย ถ้าทายเพลงยังไงให้ไม่เหมือนเวลา Tattoo Colour เขาเล่นทายเพลงกันอันนี้ก็ง่ายหมดแล้วครับผม
ฮะเขาเล่นยังไงฮะ
เขาจะเล่นแบบเอ่อเวลาพวกพี่เขาเล่นเนี่ย พวกเขาจะเล่นแบบทายเพลงด้วยการร้องเพลงอื่นเพื่อให้ไปทายเพลงนั้น
ฮะ
ร้องเพลงอื่นที่เกี่ยวข้องกับเพลงนั้น
โอ้โห
เหรออันนั้นอันนั้นคือเราคิดว่าอย่างนั้นยากแล้ว
อันนั้นน่าจะยากเกิน
โอ้โห
แบบนี้ดีแล้วครับผม
ใช่ ซึ่งแบบนั้นน่ะ
หรือว่าจะเอาไหมเพราะจริงๆพวกพี่ก็แค่เตรียมชื่อเพลงแล้วก็ภูวินกับปอ
เป็นกติกาเองเลย
เมื่อกี้เรายังถูๆไถๆกันอยู่เลยนะ
ไม่ผู้วินผู้วินจะบอกว่าแบบนั้นน่ะเคยเห็นมาแล้วแบบเนี้ยเพราะฉะนั้นจิบจิบทำได้
อ่า
แน่นอน8ใน 10 เหมือนเดิม
ครับผม
นะฮะมีเวลาให้ครั้งละ2นาที
ครับ
โอเค ใครจะเป็นคนเริ่มใบ้ก่อนฮะ
เมื่อกี้ผมเริ่มก่อนไปแล้วนี่ให้ภูวินเริ่มก่อน
ให้เวลาก่อนนะ
ได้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 มา
อย่าลืมนะครับคุณครับเราให้ใช้คำว่าอะไรนะฮะ
ตึง
ตึงตึงนะ
ระวังอย่าไป theme song Mission ต่อนะคะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ตึงตึง
ก็คือเป็นชื่อเพลงมีทั้งสากลทั้งเพลงไทยหมดเลยไหมครับหรือว่า
เป็นเพลงไทยนะ
อ่ะส่วนมากเพลงไทย
เพลงไทยโอเค
อาจารย์เอาสากลด้วยเหรอ
โอ้เพลงไทย
แป๊บนึงนะแต่นี่เป็นปัญหาสำหรับคนใบ้เหมือนกันนะ เพราะถ้าคนใบ้ไม่รู้จักเพลงอะ
เออ
ตายเหมือนกันนะ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวพี่มีช่วย
เอ้ยแต่รับรองว่าเราเลือกเพลงที่น้องๆรู้จักมาทั้งหมดเลย
อ่ะโอเคจับเวลานะฮะหนึ่ง
นะครับ
สองสามเริ่มครับ
ตึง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 
ส่งยังแม่เซ่ยังบอย
เออ
ตึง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 
พี่เคนห้ามช่วยนะ
ชอบคุณครับ
ใช่
ถูกต้อง
ตึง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 
เงินกูปี
เออ
ถูกฮะ
ตึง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 คุณต้องถอดเสื้อมา
บอยบอยบอย
เออ
ถูกโอ้
ง่ายไปแน่เลยอ่ะ
โอ้โหไปไงวะ
ยังไงอะ
ตึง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 
ขอเล่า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 
อ่ะก็
ตึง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 
ตึงไอ้ทำช้าๆน่าจะ
จะจบเพลงแล้วเร็ว
ตึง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 
อ๋อ
ตึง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 
ถ้าน้องสาว
เออ
ตึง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 นึกว่าปืนกล
เรียบร้อยไหม
ก็ก็คือโยและนี่คือเสียงของเด็กวัดแข็งแรงยังกับมึงเราเหล็กนะ
โอเค
ตีไง
ผมกลัวว่าผมใบ้ให้คุณเนี้ยผมจะมาไม่มีเมโลดี้เลย
เออ
แต่ทำได้ครบทุกเพลงเลยพี่แคน
ครับผมใช้เวลาไปเพียง 1 นาที 16 วินาทีปรบมือ
ผมว่ามันอาจจะเพี้ยนนิดหน่อยไม่เป็นไร
แม่แต่เมื่อกี้ตอนใบ้ Fireboy นี่ใช้ได้เหมือนกันนะ
นี่เขาไม่เห็นนะมองไม่เห็น
ฝั่งนี้นี่แบบว่า
ไม่ทันจริงเหรอ
เรามาอย่างนี้เลยมืออย่างนี้เลย
จริงเหรอ
เออ
จำไม่ได้จำ
อ่ะคราวนี้ถึงคิวปอนเป็นคนใบ้แล้วนะครับ ปกติปอนนี่เขาร้องเพลงดีอยู่แล้วอะ
ตึงมันมันคือว่าตึงนะไปผมร้องผมผม
แต่ตอนเนี้ยพี่ปอนขยับขึ้นหน้านิดนึงพี่วินกลัวเราตกเวที
ปกติปอนเรื่องร้องเพลงของเราเป็นยังไงบ้างครับ
ตอนนี้ผมเมื่อก่อนอาจจะไม่ค่อยเพอเท่าไหร่ แต่ตอนนี้จะ
เป็นไงบ้าง
หัวข้อแล้วฮะ
เอ้ย
เอาก็เขาร้องขั้นกูไม่พอเหรอ ล่าสุดเนี่ยเออ
อยากให้ใครมา
ขออยู่ข้างๆกันไป นี่ไง
รอรอบหน้ารอรอบหน้าเดี๋ยวร้องให้ฟังอีกรอบ
อ่ะเตรียมตัวนะครับ
โอเค
ทีมงานเตรียมจับเวลานะครับหนึ่งสองสามเริ่มครับ
ตึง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 
อีกรอบอีกรอบหนึ่งอีกรอบหนึ่ง
ขออีกที
ตึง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 โอ้ยเจ้าผมผมเพี้ยนนะเนี่ย
ขออีกรอบขออีกรอบ
อ่ะหนึ่งสองสาม
ตึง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 
คนไม่คุย
อ่าใช่โอ้โหได้อยู่นี่หว่าโอ้โหตึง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 
ร้องไห้
ใช่ใช่
วาดไว้
ถูกต้องครับอุ้ยตายแล้วอะไรอ่ะ
ตึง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 ถูกปะตึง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 
คงไม่เข้าใจ
ใช่ใช่นั่นแหละนั่นแหละ
วันไกลตื้น
เออเก่งมาก
โอ้โห
พี่ไว้ออกเลย
อันนี้คุณต้องรู้ อันนี้คุณต้องรู้นะ ตึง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 
หลักแรก
ใช่
อันสุดท้ายแล้วครับ
ตึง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 ใช่ป่ะถูกป่ะตึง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 
ท่าท่าได้นะท่าได้
เพลงล็อกกี้เหรอ
นี่นี่มันมันอาตึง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 ถูกไหม
ตึง
ถูกถูกถูก
ถูกคีย์ด้วยถูกคีย์ด้วย
ขออีกทีขออีกที
ตึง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 ดีโด
ไม่เดี๋ยวสิหนูตึงอยู่
ตึงตึงตึง
ต้องตึงก่อนต้องตึงก่อน
ตึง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 
ไม่ไม่ใช่เหรอเมื่อกี้
เมื่อกี้ท่อนฮุกเมื่อกี้ท่อนฮุก
อ๋อ
ท่อนแรกเลยตึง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 
อ๋อ I I just wanna เป็นแฟนอยู่
อ่ะถูกต้องเออ
อันอันสุดท้ายยากจริง อันสุดท้ายยากจริงโทษโทษโทษ
เออ
ชอบมา
แต่ถูกคีย์นะ
ถูก
แต่ถูกถูกถูก
แต่แต่เมื่อกี้คุณจะได้ตอนที่ตื้อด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 ื้อใช่ป่ะไอตอนโดดที่ลงน้องขออีกทีนึง
ใช่
โดดีดงมันเต้นบอตรงนะ
เอาแบบตึงๆอ่ะตึง
ท่อนไหนครับ
ๆท่อนตึงท่อนโดดที่ลงฮะ
ตึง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 ดีดงดีดงดีดง
ก็คือตึงอยู่แล้วก็
มาดูที่ลงเฉยเลย
ดงดีดง
เอออ่ะดูคะแนนกันหน่อยนะครับ เอาดูเวลาก่อน
โอ้
ใช้เวลาไปนะฮะ เราให้ 2 นาทีใช่ไหมใช้ไป 1 นาที 57 วินาที
เฉียดฉิวมาก
เนาะแล้วก็
เฉียดมากเฉียดมาก
ทำให้ ครบทั้ง 10 ข้อ
ขอโทษที่ฟังไม่ออก
ไม่เป็นไรครับมันยากอะชื่อเพลงก็ยากตอนแรกผมเห็นผมก็ยังแบบอ่ะเพลงอะไรอ๋อพอเห็นเนื้อโดดีดงผมรู้เลย
อันนี้ก็เก่งมากนะคะทำได้ครบทุกข้อเลย
เดี๋ยวรอบหน้าเราต้องคิดเกมยากกว่านี้นะเราแบบดูถูกฝีมือน้องเกินไป
พี่ว่ารอบนี้ รอบนี้ใจดีไป
เนาะดูแบบ
รอบนี้ใจดีไป
เล่นกันแบบชิวๆเลย
มีคราวหน้าแล้วทางนั้นอ่ะต้องมีคราวหน้าแล้วใช่ไหมใช่ไหม
สไปเดอร์แมนเนาะ
ปีหน้าเลยนะ
สไปเดอร์แมนปีหน้านะ
มีเรื่องอื่นมาก็ได้
ไม่ใช่เอาแบบครั้งหน้าให้มาถ่ายเพลงแล้วมาถ่ายเพลงแบบเพลงกรุงเทพมหานครนะ แล้วก็ให้ร้องจากต้นจนจบนะไม่เอานะแบบนั้นไม่เอานะ
แต่เขาร้องได้นะเพลงกรุงเทพอ่ะ
ใช่ตอนอยู่เกาหลีเขาร้องเฮ้ยภูวินร้องได้ทั้งเพลงเลยเหรอ
นี่อยากรู้นะว่าในเกาหลีเกิดอะไรขึ้นบ้างเนี่ยมันมีหลายเรื่องมากเลยเนี่ย
What happened in Seoul
Stays in Seoul ครับผม
โซ
แต่จริงสิ่งที่เราทำก็คือแบบไม่ไม่มีอะไรเลยค่ะ มันมีแบบว่าส่วนมากกินเนาะภูวิน
ครับ ใช่ครับเป็นทริปกินครับผม ก็ทุกวันนี้ทำงานหาเงินก็คือเพื่อกินครับ
เป้าหมายชัดเจน
ครับผมเป้าหมายชัดเจนครับ
โอเคฮะ